กลับมาที่กิจสตาร์ทครับ Sport Mini 49 cc กับกัปบ้า นี่เลยนี่คันแรกใครอะน้อง BM เนี่ยประกบสั่งลุย ภูวิทย์กุลชัยฮะเด็กชายภูวิทย์กุลชัย โรงเรียนบ้านโป่งวิทยาคมฮะนาที 08 นี่มาเล่นกับน้องเกรบ่อยนะเนี่ยคนเนี้ย และอันดับที่ 2 นะฮะเป็นน้องไบรอันนะฮะหมายเลข 17 นะฮะจากโรงเรียนวัดราษฎรลังสรรค์นะนาที 11ฮะแพ้กันแค่.02 วินาทีนะ ประมาณ 2 วิฮะ และในอันดับที่ 3หมายเลข 26 ครับ น้องนภัสครับเด็กชายชินภัสแถมยิ้มนะฮะ นี่เลยนะฮะจากโรงเรียนขจรเกียรติครับ นี่เลยนี่คุณแม่ครับคุณพ่อนะดูหน้าก็รู้เลยนะ และอันดับที่ 3 ไปแล้วนะฮะ อันดับที่ 4 นะฮะหมายเลข 27นะฮะสำหรับเด็กชายกิตตินทรงลักษณ์นะน้องมาตินโรงเรียนมหาชัยคริสเตียนวิทยาครับ ให้ดูนะฮะสำหรับหมายเลข 27 นะฮะ และในอันดับที่ 5 นะครับเป็นของเด็กชายพควัฒน์อารีรอบ น้องสายฟ้าฮะโรงเรียนวังไกลกังวลหัวหินฮะมาไกลมาก มาไกลเลยทีเดียวจุกกรูไหมไม่จุกกู้กับลุงเลยนะ <laughs> และถัดไปนะฮะในอันดับที่ 6 หมายเลข 43 ครับ เด็กชายนันทภพกันชิดวรานนท์นะฮะน้องม่อนม่อนนะฮะพี่โก้ก็ส่งลูกชาย หมายมั่นปั้นมือฮะจากโรงเรียนจารุวัฒนานุกูล นี่ฮะคุณพ่อกับคุณแม่นะครับหมายเลข 43 นะฮะ ขยับมาอันดับที่ 7 นะครับน้องมาเวลฮะเด็กชายมาเวลบุญสุวรรณจากโรงเรียนเทพอักษรสวัสดีครับนี่มาเวลให้ดูหน้าในรูปก็มีนะ นี่เลยหล่อๆ แหมนึกว่ามาเกวส และถัดมาครับหมายเลข 99 บุเรงน้องสืบเทพมาน้องไรเดอร์จากโรงเรียนเทพอักษรนะฮะ รถหมายเลข 99 นะครับน้อง บุเรงน้องสืบเทพ และถัดมาอันดับที่ 9 ฮะหมายเลข 54 เด็กชายกรฤทธิ์นพวรรณฮะน้องก้าวโรงเรียนมารีวิทยาปราจีนมีรูปด้วย นี่ เขาบอกว่าให้อ่านชื่อว่ากรฤทธิ์แล้วชายเพชรไปยืนอะไรตรงนั้นน่ะชายเพชร ไปยืนร่วมด้วยเฉยๆเนาะโอเค ถัดไปเป็นอันดับที่ 9 นะฮะแล้วก็อันดับที่ 10หมายเลข 93 ฮะ น้องบุ๊กลินฮะน้องนภัสกองแสงสีโรงเรียนเทพอักษร นะฮะ น้องบุ๊กลินนะฮะ เป็นแถวหลังนะครับเอาละเหนื่อยหน่อยละ และถัดมาเป็นหมายเลข 11 นะฮะเด็กชายอาชวินไทยประกอบฮะน้องซัมเมอร์โรงเรียนอนุบาลทานทาราครับ แล้วมาไหมเนี่ยน้องพบไม่มาเนาะหมายเลข6รถน่าจะเสียหรือเปล่าอ๋อยังอยู่ น้องพบนี่ยังอยู่ครับเด็กชายกวินภพตนเจริญสุขครับหรือว่าน้องพบอนุบาลปสิตาฮะเล็กจิ๋วสุดเลย โอ้โหเอากระเป๋าไหมใส่กลับบ้านเลยเนี่ย เด็กชายกวินภพตนเจริญสุขครับมาสนามแรกมั้ง หลายสนามแล้วตัวเล็กยังไม่โตเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ให้น้องๆได้วอร์มหนึ่งรอบ นะฮะรุ่นนี้ก็เรียกว่าเป็นน้องๆตัวเล็กๆนะฮะน้องๆตัวเล็กๆ และตอนนี้ก็ เรามาดูนะ ของการแข่งขันในรุ่นนี้ แข่งกันแค่4รอบ เท่านั้นเองนะ เป็นรถ 50 cc ดึงสตาร์ทด้วยมือนะ เป็นรถสตาร์ทมือนะ
สตาร์ทมือด้วยการกระตุกสาย
กระชาก
ฮะ ถ้าพูดง่ายๆว่าเป็นเครื่องอะไรนะเครื่องรถตัดหญ้าเหรอ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะฮะ
ลูกสูบน่าจะใช้ใกล้เคียงกัน
แล้วเราก็มา modify ให้แบบเป็นรถแข่งให้กับ
ครับ ใช้น้ำมันดีๆก็รอดอะ
หลานๆรอดไหม
รอด ใช้อีเดมิสึรอดแน่
แน่นอนฮะ
ครับผม
น้ำมัน
น้ำมันดีฮะ
อีเดเมสึนะฮะ
ครับ ผมยังใช้เลย
ผมก็ใช้ฮะ ใช้ไปใช้มาก็หมดแล้วนะฮะคุณมีเหลือบ้างไหม ถ้าคุณมีเหลือผมจะขอยืมหน่อยนะฮะ
หมดพอดีเหมือนกัน
อะไรฮะ อ๋อซิกสปีดจะแจกแล้วฮะ
อ๋อ Six Speed ยังมาขยับมาตรงนี้ใช่ไหมน้องโย Six Speed มาแจกตรงนี้อีกเหรอ เล่นเกมอีก
โอ้โห
อ้าวเดี๋ยวให้เด็กๆเล่นนะ อ๋อถ้วยอ๋อเดี๋ยวมาถ่ายรูป
ถ่ายรูปนะฮะ
ถ่ายรูปตอนท้ายหอมหวนกิจดูทีนะ
ขอให้กิจการซิกสปีด
ทั้ งอนุโบลแล้วก็ทั้งสปอร์ต150ด้วย
รวยๆนะฮะ อ๋อนะนั่นโล่
อ้าวใครแล้วเนี่ย
ใครอ่ะ
หมดโอกาสซะแล้ว
พ่อรถผมพังอ่ะพ่อ
บอกแล้วให้ใช้อีเดมิสึเอเดมิสึ
แล้วเป้นครชัยศรีอยู่ไหม
หัวหน้าเป้เหรอ
หัวหน้าเป้อะ
เป็นนักการบ้าง
เป็นนักการพานโลงมือปืนของคุณธงชัยวงศ์สวรรค์ เป้นครชัยศรี คุณรู้จักประวัติเขาพอไหม
ผมไม่ค่อยรู้จักคนโหดๆ
ฮะเป้นครชัยศรี เดี๋ยวผมเลิกงานแล้วก็ต้องพาคุณไปขายรถอีกคันหนึ่งใช่ไหม ชีวิตผมเนี่ยต้องเป็นข้าทาสของคุณตลอดเลยนะ จะทำอะไรก็มาหาผมมาหาผม
เอานะ
ลำโพงหมดก็มาหาผม ตังไม่มีซื้อกระสอบทรายคุณก็มาเอารายได้จากผม
นะ 85,000 เอง IMZ
แล้วก็รถก็จะขายก็ต้องให้ผมติดต่อ
เอานะ ขายถูก
ชีวิตคุณนี่เป็นพาผมตลอดเลยนะ
เครื่องสุดท้ายของยูตะแล้ว
เป็นพาผมตลอด
เอายกมืออีกแล้ว
เป็นไรครับ
สงสัยรถมีปัญหาเนี่ยตำแหน่งที่หนึ่งน่ะ เอาน้อง BM รถมีปัญหาแล้วสั่นแล้วสั่นแล้วก็เต้นใหญ่แล้ว
พ่อ
โอ้ยผู้ปกครองทำไงดีรถเป็นไรอ่ะ
เป็นยังไงอะพ่อ
ไม่รู้อ่ะ คุณพ่อรีบวิ่งไปฮะ อ๋อรถมันดับ สตาร์ทให้โอ้โหโอ้ใจนะใจ
ใจนะใจ
โอ้ใจเนาะใจ ทำไมไม่อยู่กับเนื้อกับตัว <laughs> ส่ายหัวใหญ่เลย
โอ้โห
โอ้โห เอาละครับตอนนี้ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว
ติดแล้วคันอีกคันหนึ่ง
สองคันมาได้หนึ่งคัน
ครับ
โอเคไหมอ่ะโอเคไหมอ่ะ ก็ยังดีนะ รอนะรอ ไม่ได้ว่าอะไรฮะยังรออยู่นะ
ทีมแข่งก็ต้องพักอยู่แถวบริเวณนี้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าไปในตลาดท่านาก็นู่นเลย
แม่เมื่ อกี้ BM นี่ใจเสียนะ
ใจเสีย
อะไรนะเมื่อกี้พักที่ไหนนะ
ถ้าพักแถวนี้ก็ไปทานอาหารที่ตลาดท่านาได้
ท่านา
เมนูปลาร้านซินดี้ปลาทอดยำเมนูปลาอย่างเดียวเลยอร่อยมาก
เลี้ยงไหม
ผมเงินเลี้ยงหมดแล้วครับ
<laughs> เบี้ยเขาบอกอยู่ว่าเบี้ยเลี้ยง เอามาเลี้ยงดิ
พาอีกแล้วนะฮะ
ภาระ ออกแล้ว เอาแล้วครับไม่รอกันสุดท้ายแล้วครับ ภูวิทย์กุลชัยนี่
โอ้โหคันนั้นไปไกลเลยนะฮะออกสตาร์ทนี่ไปยาวเลย
ฮะ ใช่ไหม
เราแข่งกันกี่รอบฮะ3 รอบสนาม
สี่
4 รอบสนามนะครับ
ครับ ไปยัง ยาวมาเลยนะ หมายเลข27นี่ กิตตินทรงลักษณ์นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ใครนำอยู่เนี่ยตัวเล็กมากเลยนะ ไบอันนำอยู่เหรอ
น้องใบอั้นนำอยู่นะครับ
ภูมิพัฒ
สะใจคุณแม่แหละ
น์พนาดีเหรอ รถผมเหรอ รถชายเพชรเหรอ เอาให้น้องขี่เหรอ เดี๋ยวดู อะไร
อะไรลูกอะไร เอาสะบัด
แค่สะบัดเฉยๆสะบัดทุกคัน
อย่าตะโกนตกใจลูก
สะบัดทุกคันถนนมันเป็นคลื่น
เดี๋ยวคนลุงจะตกใจ
แม่ใจหายแวบเลย โอ้โห ภูมิพัฒน์พันนาดีเปล่า
แรงปี๊ดเลยอ่ะ
ภูมิพัฒน์พันนาดีครับน้องใบอั้นนะฮะ โรงเรียนวราสดรลังสรรค์ BM ไม่ได้ มาแล้ว BM นะครับไล่มาแล้ว ไล่มาแล้วภูวิทย์คุณชัยเสียบใน นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ขึ้นไปแล้วด้วย
โอ้ยชายเพชรบอก
ขึ้นไปแล้วด้วย
เซ็ง ลงไปขี่เองไป แหมชายเพชรพัชรพลอมรอนุพงศ์
BM ขึ้นไปแล้วใช่ไหม
BM ขึ้นไปแล้ว ขึ้นที่หนึ่งไปเรียบร้อย
แล้วขึ้นไป ไม่สนใจเพื่อนเลยนะ
ที่3 กิตตินทรงรักครับที่4เด็กชายมาเวลที่5นันทภพคันชิตวรานนท์ที่6ภควัตอาลีรอบที่7บุเรงนองสืบเทพที่8เด็กชายพัฒนกุลอนันต์ที่9เด็กชายอาชวินไทยประกอบที่10เด็กชาย54นะฮะกิตกรลิศนพวรรณนะฮะที่11เด็กชายกวิน หมายเลข6นะครับกวินภพตนเจริญสุข
โอ้โหแรงจริงๆนะฮะ
ยาวมาเลยฮะ
แรงจริงๆครับรถเขาเนี่ย
4 ขวบมีอยู่3 คัน4 คันนะฮะ ดูอาชวินไทยประกอบนี่อยู่ที่9แล้วก็บุเรงน้องสืบเทพ อยู่ที่7บุ๊กลินหมายเลข93ไม่อยู่ในกรอบ แล้วก็อาชวินไทยประกอบหมายเลข11นะฮะ ในรุ่น4 ขวบก็เป็นของบุเรงนองนะฮะบุเรงนอง
บุเรียงนองสืบเทพใช่ไหม
หมายเลข99ฮะ อยู่ในรุ่นของ4 ขวบนะในรุ่นคลาสบี
โอ้คนนี้ขี่ท่วงท่านั้นเท่เลยนะ
พอดีกับรถเลยนะ พอดีพอดี ดูครับดู ยาวมาเลยทีเดียวครับ
รอสุดท้ายแล้วด้วย
เอาละครับมารอบสุดท้ายนี้ เรามาดูครับ BM เข้ามา โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
มากันเต็มคันเร่งเลยนะ
เอานะ ปีนี้ไม่สุดแต่ปีหน้าต้องสุดกว่านี้แน่นอน
เรามาดูนะครับตอนนี้ธงหมากรุกเตรียมยกแล้วนะครับ เป็นไงไบอันอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้
ไบอันน่าจะอยู่ที่2หรือเปล่า
ภูมิพัฒน์พนาดีฮะ BM ภูวิทย์คุณชัยฮะ เป็นตำแหน่งที่1กำลังออกมาที่ turn 13 นะครับนี่นะฮะมาแล้ว The Winner Podium วันนี้ สำหรับภูวิทย์กุลชัย เข้ามาเลยครับ น้อง เนี่ยภูวิทย์กุลชัยเข้ามาเลยนะครับ ตามด้วย หมายเลข17ครับ ภูมิพัฒน์พันธาดีใช่เปล่า ขยับเข้ามานะฮะ27นะฮะเป็นหมายเลข27เข้ามาเป็นที่2เด็กชายกิตตินทรงลักษณ์นะครับและที่3เป็นภูมิพัฒน์พันนาดีนะครับที่4มาเวลนะครับ แล้วก็ที่5นันทภพคันชิตวรานนท์นะครับในรุ่น class A นะครับ ส่วนใน class B นี่เดี๋ยวต้องไล่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โห บุเรงน้องนี่หล่นไปที่10นะฮะ อาชวินไทยประกอบ หมายเลข11นี่ น้องซัมเมอร์นะฮะอยู่ในหัวแถวของ อาชวินไทยประกอบต้องดูว่าเข้าเส้นมาที่เท่าไหร่นะฮะ สำหรับหมายเลข11ถ้าเข้ามาก่อนนี่เป็นที่1ของคลาส B นะฮะ ต้อนรับท่านผู้ชมช่วงท้ายรายการของ FMSCT Thailand Road Racing 2025 นะครับที่สนามแข่งรถ Thailand Circuit ชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่นะครับกับความสุขของน้องๆตัวเล็กๆทุกคนเลยนะฮะในช่วงท้ายรายการของเราวันนี้นะฮะคุณธงชัยวงศ์สวรรค์นะครับจะเป็นผู้ให้เกียรติมอบรางวัลกับ Gufba Sport Mini 49 cc ในคลาส A นะฮะ โดยที่นักแข่งจะยืนนะครับตำแหน่งที่1นั้นก็เป็นของ BM นะฮะที่2ไบอันที่3มาเวลที่4ม่อนม่อนที่5สายฟ้าครับตามนี้เลยครับ รู้ตำแหน่งตัวเองแล้วเนาะ เรียนเชิญคุณธงชัยวงศ์สวรรค์ครับท่านนายกสมาคมประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยมอบที่5นะฮะเป็นของน้องสายฟ้าครับเด็กชายภัควัฒน์อารีรอบจากโรงเรียนวังไกลกังวลหัวหิน6 ขวบครับ โอ้โหเนี่ยภัควัฒน์อารีรอบนะฮะ ในตำแหน่งที่5นะฮะน้องสายฟ้า มอบโล่เกียรติยศให้ด้วยนะครับพร้อมผลิตภัณฑ์ของอิเดมิสึใช้กับรถแข่งได้แน่นอนครับ ตำแหน่งที่4ครับ เป็นของ น้องม่อนๆครับเด็กชายนันทภพคันชิตวรานนท์ฮะจากโรงเรียนพระมารดากิจจานุเคราะห์ นะฮะขออภัยจากโรงเรียนจารุวัฒนานุกูลนะฮะ อายุเพียง5 ขวบนะครับ ตำแหน่งที่3ครับเป็นของเด็กชายพัฒน์พัฒกุลอนันต์นะฮะจากวัดสามงามคงทองอนุสรณ์นะน้องพัฒนะฮะอายุ5 ขวบนะครับ อิเดมิสึน้ำมันเครื่องมอบให้ด้วยนะครับ ส่วนตำแหน่งรองชนะเลิศนะครับเป็นของน้องไบรอันนะฮะเด็กชายภูมิพัฒน์พันนาดีจากโรงเรียนวราชดรลังสรรค์ครับอายุ7 ขวบครับ และที่1ครับมาเต้นแรงเหลือเกินนะน้อง BM โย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 เลยฮะเด็กชายภูวิทย์กุลชัยฮะโรงเรียนบ้านโป่งวิทยาคมครับ นี่ดิ้นอย่างเดียวเลยอ้าวรับโล่เกียรติยศครับพร้อมกับน้ำมันเครื่องอิเดมิสึตัวท็อปไปเลยนะครับ รับไปเลยนะฮะตัวนี้ fully synthetic นะฮะ สำหรับอิเดมิสึตัวนี้เอ้ ไม่ต้องลงเดี๋ยวลุงถ่ายภาพเองขยับเข้าไปที่4ขยับเข้าไปลูก ม่อนๆขยับเข้ามาลูก แล้วก็ขอโทรศัพท์หน่อย เดี๋ยวขอเซลฟี่ นะฮะให้ได้ชมกันนะครับ ขอเซลฟี่ทำประวัติครับ คุณธงชัยนี่เก็บไว้เยอะนะประวัตินักแข่งสมัยผมขี่ยังมีเลยนะเป็นเทปบันทึกภาพอำเภอฝางนะฮะ ก็มีนะโอ้โหแบบ30 กว่าปียังเก็บวิดีโอไว้เลยนะ ก็เป็นบันทึกหน้าประวัติศาสตร์นะ40 กว่าปีแล้วนะครับ ของสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะและนี่คือเด็กๆนะครับวันข้างหน้าก็จะได้มาดู ภาพของเขานะฮะในขณะที่ตัวเล็กๆนะฮะเมื่อวันข้างหน้าเขาเป็นมืออาชีพหรือไปประกอบการอาชีพอื่นๆนะฮะแล้วหล่อขึ้นมานี่ก็อาจจะไปเป็นดาราก็ได้บางคนอาจจะเป็นซูเปอร์สตาร์ในวงการบันเทิงนะครับอ่ะต่อไปเป็นสาย B ครับ เด็กชายมาตินครับที่1นะฮะซัมเมอร์ที่2และน้องพัดที่3ครับ3อันดับครับ ได้แล้วลูก3อันดับด้วยกันครับ3อันดับ เชิญเลยครับ ที่1มาตินที่2ซัมเมอร์ ที่3น้องพัดครับ น้องพัดที่3โอเค จากวัดสามงามนะฮะตรงนี้เองนะฮะ คงทองอนุสรณ์นะฮะสำหรับน้องพัด อยู่ตรงนี้เองครับมีเหรียญเกียรติยศให้นะครับสำหรับน้องพัดเด็กชายพัดพัฒนกุลอนันต์ครับ น่าจะมาสนามแรกแล้วก็ในอันดับรองชนะเลิศเป็นของอัชวินไทยประกอบน้องซัมเมอร์โรงเรียนอนุบาลทานทารา4 ขวบนะครับ และชนะเลิศ เป็นของกิตตินทรงลักษณ์นะครับน้องมาติน4 ขวบเหมือนกันนะฮะจากโรงเรียนมหาชัยคริสเตียนวิทยาครับ คล้องไปก่อนครับคล้องไปก่อน เป็นห่วงนะฮะกลัวบาดคอ ต้องดัดโอ้ห่วงแข็งมากเลยฮะอ้าว ผู้ชนะเลิศปรบมือ คลาสบีเอาถือเหรียญไว้ก่อนเดี๋ยวซ่อมให้ จูบคาบไว้คาบไว้ คาบไว้คาบไว้ เอาปากคาบลูกเอาปากคาบเหรียญเลย นี่